สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 371 นะครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมก็จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับต้องบอกก่อนนะครับ วันนี้นะครับผม บ้านอยู่ใกล้ติดถนนนะครับ อาจจะมีเสียงรถบ้างนะพี่ๆนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับพี่ๆมาวันนี้มีมาองค์เดียวนะครับ ทีแรกก็ คิดอยู่นะครับว่าจะเอามาแบ่งปันพี่ๆหรือเปล่านะครับ แต่ก็อดใจไม่ไหวครับ ได้เก่าๆสวยๆบ้านๆแบบนี้นะครับ ได้เก่าๆสวยๆบ้านๆแบบนี้ก็อดใจไม่ไหวนะครับ ที่จะเอามาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ องค์นี้นะครับต้องบอกก่อนบอกราคาเลยนะครับพี่นะบอกราคาเลยเอาไป 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับพี่ๆนะองค์นี้เป็นพิมพ์นิยม B นะครับพิมพ์นิยม B ดูยังไงนะครับพี่ ตรงนี้นะครับเขาจะเป็นก้อนพี่เห็นไหม ถ้าเป็นพิมพ์ A เนี่ยตรงนี้เขาจะเป็นเส้นร่องยาวเลยนะพี่นะส่วนพิมพ์นิยม B ตรงนี้จะเป็นเนื้อเป็นก้อนนะครับจะตันๆแล้วก็จะมีนิ้วมือนะครับเห็นไหม บางคนก็จะเรียกว่าพิมพ์มือรองนั่งนะครับบางคนเขาก็จะเรียกว่าพิมพ์มือรองนั่งนะครับนี่ ตรงนี้นะครับถ้าเป็นพิมพ์ A เขาจะมีตาพระอินทร์นะครับถ้าเป็นพิมพ์ B จะไม่มีนะพี่นะ ส่วนตรงหน้าแข้งตรงนี้นะครับใต้หน้าแข้ง ส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะเป็นร่องนะครับเขาจะเป็นร่องลึกนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นร่องลึกนะพี่ๆนะ บางองค์ ก็มีก้อนเนื้อตรงนี้นะครับเป็นก้อนเนื้อเกินนะครับบางองค์ก็ ไม่เป็นร่องลึกก็มีนะพี่นะแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีร่องลึกนะครับจะเป็นร่องลึกๆตรงนี้นะครับ พลิกดูด้านหลังนะพี่นะพลิกดูด้านหลังองค์นี้ 6,500 บาทนะพี่ๆนะ อยากขอรูปเพิ่มเติมนะครับพี่แอดไลน์มาเลยนะครับ TTN 987 TTN 987 นะครับหรือสายด่วนมาเลยพี่ 0996341275 นะครับ มาดูด้านหลังกันนะพี่นะด้านหลังพี่ๆเห็นไหม ด้านหลังก็เส้นริ้วจีวรสวยคมชัดลึก พี่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าพระองค์นี้นะครับ เป็นพระที่ผ่านการใช้มาแบบธรรมชาติแบบบ้านๆเลยนะพี่นะแบบธรรมชาติแบบบ้านๆเลยพี่ๆสังเกตเห็นไหมพระองค์เนี้ยเขาอยู่ในกระเช้านะพี่นะพี่สังเกตว่าใต้ฐานเขาจะมีขี้เหงื่อขี้ใครเห็นไหม พระองค์เนี้ยเขาจะอยู่ในกระเช้าพี่แต่ ผมลืมถ่ายไว้นะครับว่า ตอนที่เช่ากับเจ้าของเข้ามาผมก็ลืมถ่ายไว้นะพี่นะเพราะว่าเขาไม่ให้นะครับ เจ้าของเขาไม่ให้กระเช้ามานะพี่ เจ้าของเขาไม่ให้กระเช้ามาวันนี้ก็รีบนะครับก็รีบคุยก็รีบเจรจากลัวจะไม่ได้นะครับกลัวเจ้าของจะเปลี่ยนใจนะก็รีบแกะ ไอ้กรอบที่เป็นกระเช้าเงินออกนะครับกระเช้าเนี่ยเขาจะเป็นรัดแต่ตรงนี้นะพี่นะจะรัดแต่ตรงนี้แล้วก็จะขึ้นรูปตามลำตัวมานะครับเป็นเส้นลวดขึ้นรูปตามลำตัวมานะครับเขาก็จะเปิดหน้าเปิดหลังนะครับ ส่วนใต้ฐานเนี่ยที่เราเห็นนะพี่เห็นไหม ก็จะเป็นขี้เหงื่อเข้าไปในตัวกระเช้านะครับ ดูด้านข้างนะครับพี่ๆนะด้านข้างเห็นไหมครับนี่ ใบหูนะครับติดชัดเจนพี่ เส้นริ้วจีวรเห็นไหมครับติดชัดเจนนะครับนี่ เนื้อนะครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับพี่ๆเห็นไหมเนื้อเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเม็ดยิบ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 นะพี่นะเป็นแบบ เป็นใหญ่ๆแบบใหญ่ๆตามมุ้งใหญ่ๆแบบหนอนด้นนะพี่เห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมดูเนื้อดิครับเห็นไหม นะครับเนื้อที่เขาเปิดออกไปนะพี่นะเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหม แล้วดูตามซอกพี่เห็นไหมตามซอกนี่มีคราบตะกันสนิม แบบ คราบตะกันสีดำๆแบบแน่นปึ๊กเลยนะพี่นะ แน่นปึ๊กเลยนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าธรรมชาติจริงๆนี่พวกขาวๆนี่คือคราบฝ้าขาวๆนี่คือคราบขี้เหงื่อขี้ไคลนะครับนี่ เห็นไหมดูคราบดูขี้เหงื่อเขามากัดนี่ผิวพระพี่เห็นไหม ที่เขาใส่กระเช้าไว้นะพี่นะเห็นไหม กัดผิวพระนี่ออกแบบ เป็นสนิมสาแดงเลยนะพี่นะแล้วดูใต้ฐานพี่เห็นไหม โอ้โหเนี่ยใต้ฐาน โดนสนิมกัดหมดเลยนะพี่เห็นไหม นี่ยังมีก้านช่อชนวนนะพี่นะองค์นี้ต้องบอกว่าราคา 6,500 บาทเนี่ยคุ้มนะพี่นะคุ้มจริงๆนะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆนะพี่นะใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยพี่กับราคานี้นะ เห็นไหมครับโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มสุดๆพี่ กับราคานี้ ต้องบอกก่อนนะพี่นะ วันนี้บ้านติดถนนนะครับบ้านติดถนน อาจจะมีเสียงรถ บรรทุกนะครับเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงรถยนต์นะครับวิ่งผ่านนะพี่ๆนะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ บ้านผมอยู่ติดถนนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเนี่ยพี่ๆดูผิวพรรณ เดี๋ยวผมเอาใกล้ๆให้พี่ๆดูผิวพรรณเขา เห็นไหม นี่ผิวพรรณพระหล่อโบราณนะพี่นะเห็นไหม เนื้อเป็นหลุมๆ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 เป็นใหญ่ๆเป็นแบบ ใหญ่ตามมุ้งเลยพี่เห็นไหม เห็นไหม ยิบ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 เลยเห็นไหมครับนี่ ดูความเก่านี่ครับพี่ดูความเก่าเลยตามซอกเห็นไหม ดูคราบความเก่านะครับ นี่ตาปากจมูกติดชัดเจนนะ ใครได้ไปคุ้มสุดๆนะพี่นะต้องบอกเลยนะครับ องค์นี้นะครับ เห็นไหมดูผิวพรรณเขาพี่โอ้โห ใครไวใครได้นะต้องบอกก่อนนะครับ องค์นี้นะครับพี่ๆนะ องค์นี้เอาไป 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับพี่ๆนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ